โอ้โห มันว้าวมากครับ
โอ้โห
อันนี้ เราอยู่ที่ช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับ อยู่ที่
ว่าแต่ใช้
วัดภูม่านฟ้านะครับ โอ้โหหิน
ผู้กองครับว่าแต่ใช้อะไรตัดอ่ะ
ปราสาทหินจริงๆครับ
ใช้อะไรตัดอ่ะ
มีเครื่องตัดนะครับ โอ้โห
เครื่องตัดเนียนขนาดนี้เลยเหรอ
ปราสาทสร้างโดยคนไทยยุคใหม่นะครับ ใช้เทคโนโลยีการยกยุคใหม่ โอ้โห หินจริงๆครับ หินทราย
ใช่แท้ นั้น
โอ้
เรือน
สวยมากครับ
มากเลยครับ อันนี้แค่ประตูทางเข้าหรือเปล่า
นี่แค่ประตูนะครับเนี่ย
แล้วจะใหญ่ขนาดไหนอะปราสาทอะ จะบอกนะว่าใหญ่เท่ากับ
โอ้ เนี่ยนะทางเข้าอ่ะหนู
พีรพัฒน์อะฮะ
ใช่พี่
ต้องเข้าตรงนู้น
ค่ะ ที่ข้างหน้านะคะ
โอ้ มีแค่ข้างหน้านะครับเนี่ย
เขาลงทุนไปกี่เอ็กอะ
ลงทุนไปกี่คะแนนนะนิตัน
เยอะเลย
โอ้โห
ไม่ใช่จะสร้างง่ายๆนะปราสาท
สวยมากครับเดี๋ยวต้องแกะสลักด้วยครับ
ต้องสร้างเป็น1-3 ทศวรรษอะกว่าจะเสร็จอะฮะ ใช่เลย
เนี่ยมีพระทำเหล็กด้วยเนี่ย โอ้ ว้าวมากเลยครับ
ว้าวมากเลย
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อันนี้ก็จะทำแบบ
เดี๋ยวเราไปเข้าไปทำบุญดีกว่าครับ เนี่ย อันนี้เป็นอะไรนะ เป็นสะพานข้าม ก็เป็นหินเหมือนกันครับ
เป็นเหมือนกันครับ
สะพานข้ามหนองคลอง โอ้โห เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ นี่ครับ ปราสาทภูม่านฟ้า อยู่ที่ บุรีรัมย์นะครับ อยากให้มาชมมาเที่ยวกันนะครับผม เนี่ยเขาบอกห้ามบินโดรน โอ้โห
โอ้โห แล้ว
เขาอะไรครับติว เดี๋ยวเราต้องไปนู่นอ่ะไปไหว้พระตรงนู้น
เราก็สร้างจากพื้นใช่ไหมติวใช่ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะฮะ ยังไม่เสร็จเลย
โอ้ยังไม่เสร็จครับ อันนี้ต้องสร้าง เห็นหลวงพ่อบอกว่าต้องสร้าง3ชั่วอายุคนครับ
สามชั่วอายุคนเห
โอ้โห ตรงนู้นก็มีอีก
ลนหนูไม่รู้
ไม่ใช่นะ ใหญ่มาก
เห็นไหมเลยครับ ถ้าสร้างมาจากชั่วอายุคน
เขาบอกให้จอดรถตรง
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
หินเต็มเลยครับ
บอกกันยังไง
มุ่งหน้าทางตะวันตกแล้ววิ่งตรงต่อไป
เขาจะรู้วิธีการ
เขาก็สอนนะลูกนะอันนั้นน่ะจุดที่เนินดินน่ะจะเป็นปราสาทใหญ่ประธานอยู่ตรงนู้น เนินดินนะครับ เป็นปราสาทใหญ่
จะบอกแล้วว่าเป็นแกนกลางที่ตั้งอะฮะ
โอ้โหครับ
แล้วหินนี่จัดวางไว้ตรงนี้อะฮะ
ก็หินจากนั่นแหละครับ โอ้โหครับ ตะลึงครับ คนไทยทำปราสาทหิน นี่ทำแท้ๆเลยครับของจริง
ขนาดฝรั่งยังมาดูหรือเปล่าคะ
ฝั่งนี้ก็มีครับ
วิ่งตรงต่อไปแล้วเลี้ยวซ้าย
ฝั่งนี้ก็มีปราสาทหินอีก โอ้โห
จะบอก แล้วว่าแต่จะแล้วว่าแต่ไป
นี่ครับ เนี่ยที่เขายังไม่ได้ตัดอ่ะ โอ้โหครับ เดี๋ยวเราเข้าไปตรงไหนดี
เดี๋ยวเสร็จอ่ะ
โอ้โหครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ
โอ้โห แต่มีความสงสัยอย่างหนึ่ง แล้วเขาจะทำนี้ได้
อือหือ
โอ้โหอันนี้หลวงพ่อหินอยู่นี่
ไหน
ที่พี่บอกอะ
แล้วเขาเอากระจกมาทำอะไรเนี่ย หลวงปู่ศิลาท่านวางแผนก่อสร้างตั้งนานยัง
โอ้โหครับ
อันนี้
ต้องมาดูด้วย ตัวเราเองครับ
พระแม่กวนอิม
ตะลึงครับ
สัตตรู้
ครับ
สอเสือแปลว่าสัตตรู้ ส่วนยอหญิง แปลว่าอะไรไม่รู้ นั่นนะ
โอ้โห ใหญ่มากครับน้องติวนิวตัน
ได้ไหมครับ
โอ้โหครับ ปราสาทภูม่านฟ้ามาเที่ยวกันนะครับ
ครับผม
บุรีรัมย์ครับ
มาเยี่ยมแต่ครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
มากราบนมัสการหลวงปู่หินด้วยนะครับ โอ้โห ศิลปะ แกะสลัก นะครับ โอ้โห หินชิ้นเดียวนะครับเนี่ยแกะ คนต้องรู้ คนทำเป็นไง
อันนี้อะไร
ขนาดไอ้ประเทศต้นฉบับยังสร้างไม่เป็นแก้ไขไม่เป็นอ่ะ
พ่อ
จรุงใจเหมือนกลิ่นดอกไม้ป่าลอยมากระทบจมูก น่าจะไม่ใช่ภิกษุในคณะธุดงค์แวะมาหาท่านซะแล้ว นึกในใจว่าผู้หญิงที่ไหนกันหนอมาหาเราในยามดึกดื่นมืดๆอย่างนี้ไม่กลัวภัยจากสัตว์ป่าดุร้ายหรืออย่างไร หลวงพ่อท่านก็ตัดสินใจจุดเทียนไขให้แสงสว่างกระจายออกไปนอกกฎ จากแสงเทียนนั้น
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดภูม่านฟ้าบุรีรัมย์นะครับมาสัมภาษณ์น้องติวเตอร์กับนิวตันนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ นิวตันรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกแบบภูมิใจที่ได้เกิดมาชาตินี้ฮะเหมือนแบบเป็นการจุดเริ่มต้นแล้วก็แบบ เหมือน ชาติเนี้ยบางชาติก็แบบดวงดีไม่ค่อยเท่ากันมั้ง แล้วแต่ความเชื่อบุคคลนะฮะ
แล้วยังไงครับปราสาท
สร้างสามชั่วคนก็หมายถึงเท่ากับเหลนหลนหลานน่าจะได้เห็น
ใหญ่มากนะครับดู โอ้โหดูครับแต่ละที่
โคเหล็กเขาต้องเก็บยังไงเนี่ยถึงจะไม่หล่นอ่ะ
โอ้โห ครับเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันอีกครับ
น่าดูนะฮะ เขาตัดยังไงถึงไม่มีเม็ดทราย
โอเค
หินทรายมันต้องมีเม็ดทรายด้วย
เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นต่อ โอเคครับ โอ้โหยิ่งใหญ่มากครับนิวตัน ตื่นตาตื่นใจไหมลูก
อันนี้สร้างเหมือนเขาสมอรัฐเลยฮะ เหมือนเป็นการแบบ
นี่ ตรงนี้ก็เป็นมหาปราสาทใหญ่ครับอยู่ตรงนี้เนินดิน จะมีปราสาทใหญ่ขึ้นอีก
แล้ว อันนี้สร้างเหมือนเขาสมอรัฐเหมือนเป็นแบบเป็นการแบ่ง ว่าตรงโซนนี้โซนอะไรบ้าง จะได้มองเห็นด้วย
โอ้โหใหญ่มากครับ
เป็นไหมครับข้างในคือเป็นตัว
โอ้โหนุ่นกำลังยกกันใหญ่นะนู้นน่ะ เพิ่งเริ่มแล้วนะหนู เห็นไหมเริ่มแล้วเริ่มทำแล้ว
เริ่มแค่10 ปีเองเนี่ย หรือเปล่าสร้าง
หมายถึงเขาจะเริ่มมหาปราสาทแล้ว ที่ถมดินไว้อะ
รู้สึกแบบภูมิใจมากเลยที่เกิดมาชาติเนี่ย มันเป็นแบบการเริ่ม
นิวตันบอกรู้สึกภูมิใจนะครับที่เป็นคนไทย
เหมือนเป็นการเริ่มแบบเริ่มสร้างบางสิ่งบางอย่าง
น้องติวโอเคไหม
สวัสดีครับดีใจมากเลย
ได้ไหม
ปกติพระพุทธเจ้าจะเกิดเมืองไทยครั้งแรกก็ ครั้งแรกแล้วนี่เป็นครั้งที่สองที่พระพุทธเจ้าเรามาเกิดที่เมืองไทยครับ ศิลาแรง ส่วนใหญ่ก็จะสร้างด้วยศิลาแรงฮะ นะฮะพวกฐานนะพวกฐานอะไรประมาณนั้นนะฮะ ศิลาแรง นะครับผม
สวยงามจริงๆครับ ที่วัดภูม่านฟ้า
มันสวยงามดีๆครับ
บุรีรัมย์ครับน้องติ้วลองบอกดิว่าเป็นยังไงบ้างลูกเมื่อคืนหลับอ่ะ รู้สึกว่าวัดนี้เป็นยังไง สวยงามไหม
มันดีมากเลยครับสวยงามมาก
แต่คนสมัยก่อนเขาเดินบนศิลาแรงได้ไงเนี่ย ร้อน
โอ้โห
หนูว่าตอนสมัยก่อนนั่นแหละเดินด้วยตีนเปล่า
โอ้
มันไม่รู้สึกไงเลย
เขาโดนด้วยตีเปล่าว่าเขาเดินจนชินแล้ว
ครับ ชิน
อุ้ยเจ็บ
โอ้โหครับ สวยงามจริงๆ
สวยงามจริงๆครับ สวยงามจริงๆเลยครับ แต่ว่าจ้างตรงนู้นอยู่
ครับผม
เดี๋ยวพี่ตันของกัน
ไป
เตอร์พี่ตันถามหน่อย ผมขอถามหน่อย อันนี้ใช่ประตูป่ะประตู
ประตูสิทางเข้าตรงนี้ทางเข้า
บาดูดังเด้า
เหรอฮะ
ตรงนี้เป็นประตูเข้า เราเดินไป
แต่ว่ามีรูปปั้นสาอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
มีรูปปั้นช้างด้วยโอเค
เราเดินเร็วๆความร้อนจะไม่ได้
<laughs> มีรูปปั้นช้างด้วยติวบอก
ศิลาแรงทั้งนั้นเลยมาวาง ศิลาแรง ยอดเลย
ข้างล่างศิลาแรง
ฝีมือ คนไทย
ตอนใด
อันนี้แกะเองใช่ไหมพ่อ
แต่ตรงนี้หิ
ใช่ไหม
นทราย
นี่แกะ พ่อจับป่ะ
แกะดิ
เข้าไปฮะ
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับทีมงานกรชัยสร้างบ้าน ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ